ทำไมคนสูงวัยถึงเชื่อว่าสมองของพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนได้ สมองเปลี่ยนได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต ตุ๋มได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ คือหนังสืออำนาจจิตเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนอนาคตของคุณมนทานีตันติสุข มีเรื่องหนึ่งนะคะที่มันน่าทึ่งมากเลยอะตอนที่ตุ๋มได้อ่านเนาะ เขาบอกว่าสมองของคนเราสามารถที่จะเปลี่ยน สามารถพัฒนาได้ตลอดชีวิต มีสารคดีเรื่องหนึ่งของคุณหมอโมสลี ได้มีการเขียนสารคดีล่าสุดของเขา ชื่อว่า Meet the Humans เป็นสารคดีทางการแพทย์ที่พาผู้คนเนี่ยไปสำรวจว่ามนุษย์มีอารมณ์และความคิด มีผลต่อร่างกายและความยืนยาวของมนุษย์ได้อย่างไร ตอนที่หนึ่งของสารคดีนะคะ รายการได้นำกลุ่มทดลองชายหญิงวัย ห้าสิบ ปีกลุ่มหนึ่ง มาอยู่รวมกันในบ้านชนบทตลอดสุดสัปดาห์ โดยบอกพวกเขาว่าถูกเลือกให้มาถ่ายทำรายการเรียลิตี้โชว์ โดยจับนักเรียนเก่ามาเจอกัน ทั้ง สิบสอง คนเคยเป็นนักเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวกัน และเพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ทีมงานได้ทำการตรวจสุขภาพ เช็คเลือด วัดความดัน ระดับน้ำตาล และคอเลสเตอรอลของทุกคนก่อนการทดลองจะเริ่ม สิ่งหนึ่งที่กลุ่มทดลองไม่เคยรู้เลยคือ พวกเขาไม่ได้ถูกเชิญมาถ่ายทำเรียลลิตี้จริงๆ แต่มีวัตถุประสงค์จริงของรายการคือ การศึกษาทางการแพทย์เพื่อตอบคำถามว่า มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างกายกับจิตจริงไหม เพื่อจะหาข้อสรุปว่าการคิดถึงความทรงจำวัยเยาว์สามารถทำให้ร่างกายของมนุษย์แก่ช้าลงได้หรือไม่ ตลอดสุดสัปดาห์นั้น กลุ่มทดลองจะทำกิจกรรมร่วมกัน ที่ทำให้นึกถึงวัยเยาว์อันสดใส ไร้ความกังวล ย้อนกลับไปใส่ชุดนักเรียนอีกครั้ง ได้เล่นเกมสนุกๆ แบบที่เคยเล่นตอนอยู่ที่โรงเรียน ได้นั่งคุยกันถึงสมัยที่ทุกคนเป็นเด็ก และมีเพื่อนเป็นใครกันบ้าง ปรากฏว่าการทดลองเสร็จสิ้น ทีมงานได้มีการตรวจวัดสุขภาพอีกครั้ง พบว่า โอ้ว้าว ระดับความดันของทุกคนลดลง ผลสุขภาพออกมาดีขึ้นกว่าช่วงต้นสุดสัปดาห์กันทุกคน และคุณหมอได้มาเฉลยต่อว่า สมัยตอนผมอายุ ยี่สิบ กว่ากำลังเรียนหมอ ตำราแพทย์ตอนนั้นสอนว่า สมองไม่สามารถเรียนรู้อะไรใหม่ได้ หลังคนอายุ ยี่สิบ ปี ตอนนี้ก็พบแล้วว่าไม่จริงครับ ความเชื่อว่าคนอายุมากแล้วจะเรียนรู้อะไรใหม่ไม่ได้อีก ทิ้งไปได้เลย ไม่จริงอย่างยิ่ง ความจริงคือไม่ว่าเราจะอายุมากเท่าไรก็แล้วแต่ สมองของเราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา เชื่อไหมคะ แค่เรารู้ความลับนี้ มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลได้เลยนะ หากเพื่อนๆมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน ให้กำลังใจท่านนะคะ ท่านจะทำสิ่งใดเพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองขึ้นมาให้กำลังใจท่าน เชื่อเถอะค่ะว่าสมองสามารถเปลี่ยนได้ในทุกๆช่วงวัยของชีวิตเรา จนกว่าเราจะเสียชีวิตนะคะ หากชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจเอาไว้ด้วยนะคะ wellbuss for Life แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนได้แล้ว